นานๆ come on come on.
จุกจิกจุกจิก ไม่สุกอะไรเงี้ยคือให้มัน หน้าเรามีหลายอันอะไม่งั้นเดี๋ยวกล้ามเนื้อหน้าเราจะมีหน้าเดียวแล้วมันจะ
เขาบอกว่าหน้าเหมือนหน้าเด็กนะ
Hey, come on. Come on.
บริหารหน้าด้วย
Hey, come on.
โอเค
นั่งตรงนี้ได้ไม่เป็นไรมั้ง พี่เราถามหน่อยสิ ไม่
อะไรวะ Hey, come on. That's right.
อ่า
เอาใครน่ารักลุกขึ้นโยกกันหน่อยเร็ว โยกโยกโยกเข้าไปมันหลุดโลกโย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 กเข้าไปมันหลุดโลกโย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 กเข้าไปมันหลุดโลกโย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 กเข้าไปมันหลุดโลก เธอมันใจร้ายจังมันทำซะใจฉันพังฉันไม่ทันระวังเลยถูกเธอในโยนทิ้งไป ความรักฉันที่มีถูกเธอมาทำย่ำยีใครช่วยช่วยฉันทีเจออย่างเงี้ยฉันเลยเพี้ยนไป ยืนยังยืนไม่ตรงสมองมันชักงงงใจมันยังไม่ปลงได้แต่เธอว่าเธออยู่ไหน เพราะว่าเธอคนเดียวให้ว่าฉันบ้าก็เอาแต่เมาฉันไม่ได้เมาแต่จะโยกจะโยกยันเช้าโยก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 เข้าไปมันหลุดโลกโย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 กเข้าไปมันหลุดโลกโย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 กเข้าไปมันหลุดโลกโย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 กเข้าไปมันหลุดโลก ใจมันเดินจังลืมเธอไม่ได้สักทีเธอคนเดียวที่มีกลับมันหนีฉันไปสักไกลฉันรักใครรักจริงไม่เคยทิ้งใครสักครั้งแต่เธอมาทำฉันพังเจออย่างเงี้ยฉันเลยเพี้ยนปะ ยืนยังยืนไม่ตรงสมองมันชักงงงใจมันยังไม่ปลงได้แต่เพ้อว่าเธออยู่ไหน เพราะว่าเธอคนเดียวใครบ้าฉันว่าก็เอาแต่เมาฉันไม่ได้เมาแต่ที่โยกจะโยกยันเช้าโยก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 เข้าไปมันหลุดโลกโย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 กเข้าไปมันหลุดโลกโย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 กเข้าไปมันหลุดโลกโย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 กเข้าไปมันหลุดโลก
เอ
กลัวมันจะบินมาตรงนี้
กลัว โอ้เข้าหน้า โอเค
relax ขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
ครับ
relax ขึ้นแล้วก็ค่อยๆไล่ไล่ระดับ
ไม่บีบอืม
เอแต่ตอนหลัง ไล่ได้ไม่ไม่เท่ากับเมื่อวาน
อืม
เออคือขึ้นไปได้อีกไม่ต้องกลัวคือมามามาน้อยแต่ว่าพอจุดขึ้นก็ต้องขึ้นแล้วก็มันมีช่วงเสียงที่มันแบบ
ตะโกนแผดแผดนิดนึงอะเมื่อกี้
เออมันดูแผดอะมันดูสแววเบาๆแต่ไม่มันไม่ถึงกับสแววแต่มันจะเหมือนแบบเออ
โอ้โห
อย่างเงี้ยแล้วหน้าเรามันเลยดูแบบ
อย่างเงี้ย อืมเค้นเค้น
อย่างนี้ไปด้วยอะคือถ้าเรา relax มาแล้วเราแบบ ยังเล่นอยู่อะไม่ว่าจะโยกกี่รอบก็คือ ยังสนุกอยู่อะเออให้เรารู้สึกทุกครั้งที่พูดโยกคือเฮ้ยเรามาสนุกกันอะ เออแล้วเสียงมันก็จะไปด้วยคือถ้าเรามันเหมือนเป็นสั่งว่าโยกโยกแล้วหน้า มันมูทู่อืม เราเล่นเลยอะเล่นไอ้โยกของเราเนี่ยเราเล่นของเราได้เต็มที่เลย อืมแต่โดยโดยรวมดีขึ้นแต่ว่า อย่าลืม ถ้าแรงก็ยังต้องแรงอยู่ไอ้หมายถึงส่วนที่มันมันดีก็ต้องเก็บไว้ไม่ได้ให้หายไปเลย
โอ้ครับ
เออแต่ว่าการไล่ระดับก็ดีขึ้นแล้ว นะ
ตอนเหมือนตอนโยกสุดท้ายครับมันเหมือนว่า แรงมันหมด
เออใช่แล้วดูหน้าเฮือกมากอ่ะ
แล้วแบบ
หน้าเหมือนแบบ อย่างเงี้ย
ขอออกซิเจนทีอย่างงี้
เออ นะ
ต้องพรุ่งนี้ต้องท่อนนั้นต้องให้แรงกว่าใช่ไหมครับ
ซ้อม ใช่
แรงแบบสบายด้วยนะแรงแบบเมื่อวานอะ
เออ
ไอ้ช่วง
แล้วสนุกอ่ะสนุก
part เออ part ที่แรงอะ
สนุกที่ฉันจะได้โยกฉันสนุกที่ฉันจะได้ entertain เออ
ครับ
แต่ดีขึ้นเยอะเลย
ถ้า เออถ้าไม่นั่นก็สั่งก็ได้อ้าวแล้วก็ทำท่าอย่างเดียวก็ยังได้อะไรเงี้ยลองลองปรึกษาครูเขาดูนะว่าพรุ่งนี้จะยังไง โอเค
ครับ
ไทย
ไป